ค่ะส่วนคดีนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นผลงานของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะซึ่งสนธิกำลังกับทหารกองพลปตอค่ะกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่นะคะแล้วก็ยึดอาวุธปืนได้กว่าหนึ่ง เอ่อ สามพัน กระบอกรวมทั้งรวบแก๊งเงินกู้นอกระบบที่อุ้มลูกหนี้ไปเรียกค่าไถ่ได้ด้วยค่ะ นี่ก็คือนายจตุพรคล้ายสุวรรณและพวกนะคะรวมห้าคนทั้งหมดนี้เป็นแก๊งทวงหนี้นอกระบบนวนครค่ะที่ตำรวจสืบสวนคลองหลวงซ้อนแผนจับตัวไว้ได้ขณะที่เดินทางมารับเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทจากนางสาวดาริกาสุขสวัสดิ์เพื่อไถ่ตัวน้องชายที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันหลังจากที่กู้เงินมาลงทุนแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยวันละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าไม่มีเงินต้นไปจ่ายคืนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแถลงผลงานการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่จับอาวุธปืนสามร้อยสิบหกกระบอกในจำนวนนี้นะคะมีอาวุธปืนสงครามสองกระบอกด้วยซึ่งจะต้องนำไปตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะรวมถึงจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้กว่า สองพัน รายค่ะ